ไปเริ่มต้นกันที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยามอบเสื้อสามารถเหรียญรางวัลและทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักกีฬาบาสเกตบอลที่ได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ดร.วันชัยวิเศษ โพสีประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยานายสมดุลโฉมหานผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยานายปัญญาคามะเชียงพินนายกสมาคมผู้ปกครองและคณะครูโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยาร่วมกันมอบเสื้อสามารถเหรียญรางวัลและทุนการศึกษาให้แก่นักกีฬาบาสเกตบอลตัวแทนจังหวัดอุดรธานีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติโดยมีคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาร่วมแสดงความยินดี ซึ่งการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาทีมบาสเกตบอลโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยาเป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมการแข่งขันและสามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันดังกล่าวมาครองได้นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนและจังหวัดได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
รูปหนึ่งค่ะ เอค่ะ
สองเรื่องแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายณปัจจุบันนะคะ
แล้วก็ดีใจมากๆครับ
แล้วมีความมั่นใจแค่ไหนครับที่จะไปแข่งขันครั้งต่อไป
ก็ <laughs> มีความมั่นใจซ้อมเต็มที่ใช่ครับเต็มที่ครับแล้วก็จะ ยังไม่หยุดพัฒนาครับก็จะกลับไปซ้อมตั้งใจซ้อมเหมือนเดิม
ครับแล้วอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆ พี่ๆในโรงเรียนครับ
ก็อยาก ฝากขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามเชียร์แอนนี่แล้วก็ ชาวอุดร